สวัสดีค่ะ แนน Stationery Cafe ค่ะ คลิปนี้แนนจะมารีวิวตัวปั๊มใหม่นะคะของยี่ห้อ Shachihata ยี่ห้อ Shachihata คือยี่ห้ออันนี้ นี่ตัวปั๊ม นี่นี่นี่โลโก้เขาอยู่นี่นะคะ Shachihata เห็นไหมเอ่ย เป็นยี่ห้อที่เป็นบริษัทที่ทำตัวปั๊มอิงคังพวกแบบเออเวลาญี่ปุ่นเขาเซ็นอนุมัติเอกสารนะเขาจะปั๊มตัวปั๊มกันใช่ไหมคะ นี่แหละยี่ห้อนี้เลยนะ แล้วเขาก็มีตัวปั๊มออกมาเยอะมาก อันนี้เขาก็มาเจาะกลุ่มวัยรุ่นอย่างเรานะคะ <laughs> สายแต่งสายคราฟต์สายแต่งไดอารี่อะไรพวกนี้นะ แล้วเขาก็ออก item นี้ออกมาเป็นชื่อ nototo join อันนี้เป็น nototo roller นะคะ ก็ nototo มันเป็นชื่อซีรีส์เขาแหละ แล้วก็ roller ก็คือเป็นแบบกลิ้งอันนี้นะคะ แล้วนี่ join ก็คือเป็นต่อหลายชั้นนะ เดี๋ยวจะดึงออกมาเป็นชั้นๆได้นะคะ แล้วก็คุณสมบัติของเขาก็คือเส้นเล็กมาก เส้นแบบว่าละเอียดถี่ยิบเหมาะสำหรับไดอารี่อันแบบว่าก็ต้องเข้าใจนะไดอารี่แต่ละอันช่องมันช่องมันเล็กสมุดเราแบบเล่มเล่มเล็กๆกันใช่ไหมเนาะแล้วก็มีสองสีด้วยนะอ่าสองสี อันนี้หมึกสีดำอันนี้หมึกสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูอันตัว roller ก่อนละกัน roller เขาออกมาทั้งหมดหก หกแบบนะคะ นี่เลย สีน้ำตาลสามอัน สีดำสามอัน เดี๋ยวเราจะให้ดูลายใกล้ๆกันก่อนนะคะ ลายสีดำเนี่ยก็เป็นน้องแมว แมวดำเนาะ แล้วก็เป็นลายเส้น อันนี้แนนว่าเอาไว้แบบขีด ขีดขั้น ขีดขั้นย่อหน้า ขีดแบบขึ้นบรรทัดใหม่อะไรเงี้ย โอเค ขีดขั้นข้อความเนาะ แล้วก็นี่เป็นลายดอกไม้นะคะ โอเคเนาะ แล้วก็ที่ดีของซีรีส์นี้ก็คือเขาแถมหมึกมาให้ด้วยนะคะ ก็คือในตัวปั๊มเนี่ยมีหมึกอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าถ้าสายปั๊มหนักๆมันก็หมดเร็วใช่ไหมหมดเร็วแล้วแล้วก็แบบจะหาซื้อหมึกเติมมันก็ยากอะ่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ตามแผงร้านเลยนะที่เพิ่งแบบโอ้สินค้าใหม่วางขายเนี่ยเขาจะไม่มีหมึกมาวางขายพร้อมกันหรอก แล้วสักพักเดี๋ยวหมึกก็วางขายเยอะขึ้นแหละเน้นว่าอันนี้เขามีหมึกเพิ่มมาให้อีกนิดนึงนะคะ <laughs> เน้นว่าก็ใช้เป็นหลายเดือนแหละกว่าหมึกมันจะหมดอะไรอย่างนี้นะ แต่เขาก็แอบมีหมึกเล็กๆให้นะคะ อันนี้เป็นตัวสีน้ำตาลค่ะ ตัวสีน้ำตาลมีลายดอกไม้นะ แล้วก็ลายเส้นเช็คป่ะนะ ลายตารางนะคะ แล้วก็ลายออกแนวแนวสแกนดิเนเวียหน่อยๆเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือมันเป็นหมึก oil base นะ ตามทั่วไปเลย oil base ปุ๊บแปลว่าระบายสีทับได้ แต่ ไม่ถึงกับไม่ซึมเลยนะ เขาใช้คำว่าซึมยาก <laughs> นะ ซึมยากนะคะ แล้วก็ขอเพิ่มอีกนิดนึง ก็คือเวลาจะเปลี่ยนหมึกเนี่ยเขามีหมึกขายจริงๆ หมึกอันใหญ่เนี่ย แต่หมึกอันเล็กเขาก็มีให้ก็คือตัดแล้วก็ ใส่ตรงใส่ตรงลาย ที่ ใส่หมุนให้หมุนให้เต็มนะ ใส่ตรงเทหมึกตรงลาย แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ ห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็เช็ดใช้ทิชชู่ซับตรงหมึกที่มันเยิ้มๆทิ้งออกหน่อย แล้วก็ปาดจนลายมันออกมาใหม่นะคะ ตอนแรกๆมันก็จะเต็มไปด้วยหมึกนี่แหละ แล้วก็ปาดไปเรื่อยๆสัก หกเจ็ดแปด ครั้งนะ แล้วก็จะนั่นแหละ <laughs> ก็จะใช้ได้ดีเหมือนเดิมนะคะ โม้มานาน เรามาหมุน เรามาขีดเส้น อันนี้แนนจะขีดอันสีน้ำตาลก่อนนะ แนนแกะสีน้ำตาลแล้ว เรามาดูเส้นอันของสีน้ำตาลก่อนดีกว่า นี่นะคะ นี่มันก็เป็นอันเล็กแค่นี้เอง พกง่ายด้วย แล้วก็เนี่ย แกะออกมาก็เป็นแบบนี้เลย นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ แนนจะขีดสีน้ำตาลก่อนนะ สีน้ำตาลเนี่ยแนนเตรียมอันนี้ไว้ อันนี้เป็นสมุด จด จด อันนี้ให้เห็นได้เลยจดแบบวันหนึ่งเธอต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันอะไรเงี้ย อันนี้ของเดือน อะไรนะ เดือนสองใช่ไหม ก็วันที่สองแกต้องทำอะไรบ้างฮะ แนน ติ๊กก็คือกากบาทคือทำแล้ว ขีดลูกศรก็คือไว้พรุ่งนี้ละกัน <laughs> ส่วนหลังๆก็จะเป็นลูกศรเยอะกว่าขีดกากบาท <laughs> นะคะ <coughs> นะ โอเค เปิดฝามาแล้วก็นี่แนนปาดเรื่อยๆเลยนะ แนนไม่มีแบบไม่ได้ดูหมุนขวาซ้ายบนอะไรขนาดนั้นนะ นี่ เส้นเล็กมาก แล้วก็สีสวยด้วย อันนี้ที่ปั๊มข้างบนคือเป็นของ อันของเป็นของมิโดรินะคะ หมึกสีดำ นะ แนนเทียบให้ดูแล้วก็นี่หมึกสีน้ำตาลของ Shachihata นะ นี่ เห็นชัดไหมเอ่ย โฟกัสได้มะ คือลายเส้นเขาแบบว่า เล็กถี่ยิบมาก เห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวขอจิ้มที่กล้องนิดนึงนะคะ นี่ โอเค เห็นไหม สวยงามได้ภายใน สอง วินาที นี่นะคะ ไอเดียก็คือเอาไว้ขีดชั้น ขีดเขาเรียกว่าอะไร ขีดขั้นก็ได้นะ แบบว่า เอาสมมตินะ สมมติ อันนี้ในไอเดียสมมุติเลยนะคะ เช่น เออ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย อันนี้ของเดือนสามใช่ไหม วันที่หนึ่งของเดือนสาม แนนจะเขียนตรงนี้วันที่หนึ่งของเดือนสาม สาม หนึ่ง March M A R C H ใช่ไหม อย่างนี้นะคะ หนึ่ง March เราก็ขีดเส้นใต้ก็ได้นะ ถ้าเราใช้ลายไอ้พวกลายเช็คลาย ตารางธรรมดาอะไรประมาณนี้ นี่ หนึ่ง March อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ก็โอเคอยู่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้ครับ March M A R C โอเค นี่ประมาณนี้นะคะ เห็นชัดอยู่เนาะ อันนี้คือสีน้ำตาลเป็นแบบลูกกลิ้งนะคะ อันนี้เชียร์อ๋อให้ดูข้างหลังด้วยว่ามันซึมขนาดไหน นี่ไงมันก็มันก็ซึมทั่วไปนะ แล้วก็ระบายสีทับได้ อันนี้แนนใช้สี สีเมจิกของ Play Border นะคะ เอ้ย Play <laughs> Play Color Dot นะคะ นี่ระบายสีทั่วไปได้เลย แต่ก็นะ รอสักไม่ได้แบบปั๊มปุ๊บ ระบายปั๊บอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ด้วยความที่ลายเส้นมันเล็กมากแล้วมันก็เลยแห้งเร็ว นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน ได้อยู่เนาะพอเก็ตเนาะนะคะ ต่อไปเป็นอะไรนะ ตัวที่เป็นชั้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 นคอนโดนะ นี่ตัวชั้นคอนโด ตัวชั้นคอนโดนะคะ อันนี้แนนเลือกลาย อันนี้ อันนี้เป็นหมึกสีดำ เป็นลายเขาเรียกว่าลายอะไรนะ <laughs> ลายพวกเครื่องเขียนพวกป้ายออกมาหกลายเหมือนกันละนี่ เดี๋ยวจะปั๊ม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ สีดำสามเหมือนกัน แล้วก็สีน้ำตาล วางยังไงดีเนี่ย สีน้ำตาลสามเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูลายชัดๆนะ เดี๋ยววางให้ดูเลย อืมนะคะ ลายสีดำก็คือมีสามลายนี้นะ ลายที่แนนคิดว่าใช้ได้เยอะเกือบทุกวัน <laughs> นะคะ อันนี้นะ ลายพวกป้าย พวกธง พวกลายดินสอ เขียนเน้นข้อความ แล้วก็อันนี้เป็นลาย เอ่อ อะไรนะ พยากรณ์อากาศ แบบถ้าใครทำ journal นะคะ แบบวันเขียนบันทึกว่าวันสมมตินะ วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้ที่ญี่ปุ่นก็ปั๊มไป วันนี้ญี่ปุ่นบ้านแนนเมฆเยอะนะ แล้ววันนี้ดิฉันแฮปปี้มาก เพราะว่า <laughs> เพราะว่ามี อ่ะ สมมติ อ่ะ มี มี <laughs> เงินเข้าบัญชีละกัน น่ายิ้มเลย <laughs> นะ แล้วก็วันนี้ตั้งใจทำงานมากให้ดาวตัวเอง แปด ดาว เอ้ย <laughs> ห้า ดาวเลยละกัน อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี้เป็น memory memory เขาประมาณว่าเขาเรียกนะ อืม ไอ้เส้นแบบตาราง อืม power ของเราก็ได้ แล้วแต่เนี้ย แล้วแต่ไอเดียนะ สมมติวันนี้ฉันนอน เออ เป็นวัน เวลา เป็นเวลานอนก็ได้นะ วันนี้ฉันนอน แปด ชั่วโมง อะไรประมาณนี้นะ ก็เขียน เขียนระบายไปประมาณนี้นะคะ อันนี้ไว้ทำกับ journal วันแนนว่าดี ต่อไปนี่เป็นแปะค่ะ อีเวนต์ อีเวนต์ แล้วก็มีไลฟ์เผื่อแบบมีอีเวนต์ต้องไปเชียร์ เชียร์ดาราที่เราโอชิกันอยู่เนาะ หรือแม้วันนี้ดาราที่ เอ่อ ยูทูบเบอร์ที่เราตามอยู่เขาไลฟ์ เราก็ต้องปั๊มไว้ไหนจะลืม วันนี้ขายตั๋ว แล้วก็ชิอันนี้อันล่างสุดแปลว่าชิเมคิริแปลว่า เออ deadline นะคะ ต้องรีบจ่ายตังค์วันไหนอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็ต้องรีบส่งงานวันไหนนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นลายทั่วไปที่แนนว่าจะได้ใช้เยอะนะ ต่อไปเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลก็นี่เป็นลายอะไรนะ ดอกไม้ แล้วก็เป็นลายนี่ที่แนนว่าที่ได้ใช้เยอะ อันเนี้ยก็ได้ใช้เยอะนะ อันนี้เป็นแบบ check box แล้วก็มีวันที่แบบ slash ให้ด้วย จะไม่ต้องใช้วันที่ก็ได้นะ แบบแล้วแต่ไอเดียเราเลย สมมติถ้าเราเป็น check box แล้วก็แบบเป็นต้องทำอะไรบ้าง หรือไม่ก็เป็นวันที่ก็ได้ วันเดือนอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ จิโกกันดิประมาณว่าเกี่ยวกับตัวเองว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เช่น ส่งรายงานต้องออกกำลังกาย ต้องไปตัดผม หรือว่าต้องไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็นี่เป็นพวกคาเฟ่ พวก เอ่อ ออกนอกบ้าน เที่ยวข้างนอกอะไรนะ ไปคาเฟ่ ไปทานอาหารกับเพื่อน มีดูไลฟ์ YouTube ไปช้อปปิ้ง หรือว่าก็วันนี้ วันนี้เป็นวันอยู่บ้านกับน้องแมว <laughs> นะคะ อันนี้ก็ไปปั๊มกับไดอารี่ เอ้ย ปั๊ม เออ นั่นแหละ ปั๊มกับไดอารี่ หรือไม่ก็ journal ก็ได้ แล้วก็อันนี้ที่แนว่ามันดี น่ารักก็คือ อันนี้ค่ะ เป็นโซนน้อง น้องหมาน้องแมว ตะโกนบอกเราว่าแกต้องทำอะไรนะ อะไรอย่างงี้ <laughs> นะคะ เป็นฟุกิดาชิมันแปลว่าอะไรนะ ส่งไอ้นั่นน่ะ ไอ้ตัว bubble คำพูดอะ นะ เป็นน้องหมาตะโกนมาว่า ส่งรายงานด้วย วันนี้วันเกิดแม่นะจ๊ะ <laughs> นกบอกว่าวันนี้อะไรนะ เอาเป็น วันนี้ค่าน้ำมันขึ้น <laughs> ต้องไปเติมน้ำมันอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> ได้อยู่ น้อง น้องกระต่ายตะโกนมาว่า อย่าลืมซื้ออาหารแมวให้ด้วยอะไรประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นไอเดียคร่าวๆ แล้วก็ลายคร่าวๆนะ ที่ให้ดูนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือที่แนนเชียร์ขนาดนั้น ก็เพราะว่าเส้นมันเล็กแล้วมันก็แบบว่าดีไง เดี๋ยวแนนจะปั๊มให้ดูนะ ที่แนนบอกว่าเส้นมันเล็กแล้วมันก็แบบไม่ ไม่อะไรนะ อันนี้แนนจะปั๊มในไดอารี่เลยนะคะ นี่เป็นไดอารี่เล่มเก่าของแนนนะ ปี สองพันสอง แนนก็จากหลังจากใช้เสร็จแล้วเราก็เอามาใช้รีวิวเนาะ เพราะว่ามารีวิวกันเล่มใหม่เดี๋ยวมันจะงงว่า อัน อันไหนอยู่ อันไหนตารางชีวิตจริง อันไหนตารางปลอมเนาะ เดี๋ยวแนนจะปั๊มให้ดูนะคะ สมมุติเช่นวันที่หก เอ้ย เดือนหก เดือน เดือนหก วันที่สาม แนนต้อง นี่ แนนต้องไปอะไรนะ หาหมอฟันตอน สิบเอ็ดนาฬิกา Dentist นี่ นะคะ หรือไม่ก็เช่น วันนี้ เดี๋ยวเราจะปั๊มใกล้ๆ เราจะกลับซ้ายขวาก็ได้นะ แต่ลายดินสอกลับซ้ายขวาไม่ได้ละ นี่ หรือธงเราจะกลับซ้ายขวาก็ได้นะ เดี๋ยวปั๊มธงอีกฝั่งหนึ่งให้ นี่ นี่ไง แล้วก็ให้ดูข้างหลังนะคะ นี่ ก็จางๆนะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ ก็จางๆอยู่นะ ธง สมมุติถ้าเราไม่เขียนนะ เราก็ระบายสีก็ได้นะ เช่น เดี๋ยวเอาสีส้มกับสีฟ้าละกัน นี่เป็นรีวิวคร่าวๆนะคะ นี่ ได้อยู่เนาะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกลายหนึ่งเอาลาย เดี๋ยวปั๊มให้กูดูทุกลายเลยละกันนะ ต่อไปเป็นลายป้ายนะคะ สมมุตินะ ตรงนี้ละกัน ปึ๊บ นี่ อยากให้ คืออยากให้ดูว่าเส้นมันเล็กมาก <laughs> ลายเขาเส้นเขาเล็กอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็นี้เป็นลายป้ายเนาะ นี่ นี่ค่ะ ได้อยู่เลย นี่มันก็เป็นแบบเนี้ย เออ ลืมให้ดูว่าตอนเราปั๊มเป็นยังไง นะคะ นี่ต่อเป็นคอนโด เรื่อยๆเลย นะค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็มีฝาอันสุดท้ายนะคะ แล้วถ้านี่ไง ไอ้ถ้าแบบลายกลิ้งๆนะ เราจะสมมุติวันที่ยี่สิบสี่ถึง เอ้า เยอะไปเนาะ เอาวันนี้ละกัน วันที่สาม สามสิบ สามเอ็ด หนึ่งเนี่ย เรายิงยาวเลยต้องไปว่ายน้ำอะ ปรื๊ส นี่ไง น่ารัก <laughs> นี่ ก็ได้อยู่นะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ที่เราอยากจะให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือ อยากรู้ว่า อันนี้ยังไม่ได้ลองจิ้มเองนะ อยากรู้ว่ามันปั๊มใน masking tape ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะปั๊มใน masking tape ให้ดูกันนะ ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันเพราะไม่ได้ลองก่อนนะคะ นี่นะ ปั๊มใน masking tape นะคะ เดี๋ยวเราจะปั๊มยาวๆในนี้ก่อนเลย ปึ๊บ ไม่ติดเนาะ ไม่เห็นเนาะ ด้วยความที่เส้นมันบางมากนะแนนว่า อันที่เป็นคอนโด อันที่เป็นชั้นๆยังพอได้อยู่ แต่อันที่เป็นลูกกลิ้งอะลายมันจางมากเลย ได้อยู่มะ ก็ยังเป็นไอเดียได้นะ เผื่ออยากทำอะไรกันเพิ่มนะ นี่นะคะ สรุปปั๊มใน masking tape ได้ อันนี้เป็น masking tape ยี่ห้อ เอ็ม ที นะคะ Made in Japan กระดาษ ถ้า masking tape ยี่ห้ออื่นไม่แน่ใจ สวยอยู่นะ เออ ก็สวยอยู่นะ <laughs> ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ โอเค ไม่ติด เขียนว่าอะไรเดียว อันนี้เป็นปากกาคารุมุนะคะ ที่รีวิวไปแล้วคราวที่แล้วเนาะ นี่ เขียนว่า hello ละกัน stationery ก็ได้อะคาเฟ่ นี่ ขอจิ้มที่กล้องนิดนึงนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ เห็นชัดเนาะ นั่นแหละ ที่อยากจะรีวิววันนี้นะคะ ที่อยากจะรีวิววันนี้ก็คือ มีตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนี่ มีอันคอนโดเนาะ แล้วก็มีอันที่เป็นลูกกลิ้งนะคะ มีสองแบบ หาซื้อได้ทั่วไปสุดๆเลย เขาเพิ่งออกมาสักเดือนที่แล้วนะ เน้นว่าก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมติดตาม Instagram นะคะ Choose เอ่อ Stationery Cafe นะคะ at stationery dot cafe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้า คลิปหน้าขอแปะไว้ก่อนนะ จะเป็นรีวิวอันนี้ ของ Shachihata เหมือนกันนี่ Shachihata เป็นตัวปั๊มแบบไม่มีหมึกในตัว เราเตรียมไว้แล้วแหละ แต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันมีเยอะ เดี๋ยวจะงงนะคะ เดี๋ยวจะแยกเป็นสองคลิปละกัน Shachihata เขาออกเป็นตัวปั๊มที่แบบว่าไม่ต้องใช้หมึก ไม่มีหมึกปั๊มในตัวด้วยนะ เป็นแบบหมุนหมุนแบบวันที่เราอะ วันที่เวลาคุณครูปั๊มวันที่ตรวจการบ้านอะนะคะ มีสามลายแรกมันเป็นสามลายนี้นะ เซตแรกแล้วก็ด้วยความที่ขายดีมาก เขาเลยออกเซตสองมาเป็นสามลายนี้ เป็น A B C นะคะ ตามนี้ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ